สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง kukkik channel หลังจากที่เราห่างหายจากการทำคลิปนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำอิตาเลียนโซดาค่ะ น้ำที่เราจะทำนะคะ คือองุ่นโซดาสูตร 22 ออนซ์ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เชิญไปชมเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือน้ำองุ่นของติ่งฟงและโซดาค่ะ เทหัวเชื้อองุ่นยี่ห้อติ่งฟงให้ได้ 1 ออนซ์กับ 15 ml นะคะ จากนั้นเทโซดาให้ได้ 3 ออนซ์ค่ะ คนผสมให้มันเข้ากันค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ องุ่นโซดา สูตร 22 ออนซ์ค่ะ หลังจากที่เราทำองุ่นโซดาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลองมาชิมกันค่ะ สวยสีสวยไหมคะ ถ้าเราเทโซดา ไว้ทีหลัง จะเป็นสองสีนะคะ มาลองชิมกันเลยค่ะ เราก็จะคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ตรงนี้มันเป็นโซดาค่ะ อร่อยค่ะ มันก็จะซ่าๆ ลองไปทำกันดูนะคะ องุ่นโซดา